นี้นะคะได้ต้นเสน่ห์จันทน์มาใหม่ แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นเสน่ห์จันทน์อะไรนะคะ เนื่องจากเขาออกสี ที่แรกเรามองว่าเขาจะเป็นสี จันทน์นาคอะค่ะ แต่ว่า ก็ไม่แน่ใจเพราะว่า ดูแล้วทำไมเขาออกทองเยอะจังเลยอะ ค่ะก็อยากให้ช่วยชมนะคะ แล้วก็ ผู้รู้ก็รบกวนแจ้งให้ด้วยนะคะว่าต้นนี้เป็น เสน่ห์จันทน์อะไรนะคะ คือเราตามหาเสน่ห์จันทน์นาค แต่ทีนี้ เราก็ได้มาต้นหนึ่งแล้ว เขาก็บอกว่าต้นที่เราได้มามันเป็นเสน่ห์จันทน์ดำนะคะ แต่คราวนี้เราไปได้เสน่ห์จันทน์ดำมาใหม่ มันก็ไม่เหมือนกันอีก จึงทำให้ตอนนี้เริ่มสับสนแล้วค่ะ ระหว่าง เสน่ห์จันทน์นาค เสน่ห์จันทน์ดำ แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้ตอนซื้อก็บอกว่าในนามเสน่ห์จันทน์นาค นะคะ แล้วเดี๋ยวดูต้นต่อไปนะคะ ต้นนี้ค่ะเขาบอกว่าเสน่ห์จันทน์ดำ แต่ว่ามันยังเล็กอยู่ ก็เลยยังไม่รู้ว่า ใช่ไม่ใช่ แต่เขาบอกว่าไม่ใช่เสน่ห์จันทน์เขียวแน่นอน ซึ่งเราก็ดูแล้วไม่ใช่ค่ะ เพราะเสน่ห์จันทน์เขียวเรามีแล้วนะคะ คือต้นต่อไปนี้นะคะ แต่อันนี้อาจจะยังสีเขียวอยู่ ซึ่งเขายังเด็กนะคะ แต่ว่าใบเขาเห็นไหมคะ เป็นลายๆจุดๆๆๆทุกใบเลย เราก็มองว่า เขาอาจจะไม่สมบูรณ์หรือเปล่า คงไม่ใช่ด่างนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูต่อไปนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้เราก็ได้มาในนามเสน่ห์จันทน์นาคเหมือนกัน แต่ดูแล้วต้นนี้อาจจะเป็นเสน่ห์จันทน์ดำ เริ่มสับสนแล้วนะคะ ผู้รู้ ถ้าติดตามครูสุมณฑา Channel รบกวนบอกด้วยนะคะว่า ต้นนี้อะค่ะ มันคือเสน่ห์จันทน์นาคไหม หรือมันเป็นเสน่ห์จันทน์อะไรนะคะ แต่ปัญหาคือน้องยังเด็กนี่แหละค่ะ จะดูยากนิดนึง ก็ ผู้รู้ที่ติดตามครูสุมณฑา Channel นะคะ หรือว่าใครที่เข้ามานะคะ แล้วได้เห็นคลิปนี้ พอรู้ว่าต้นนี้คือต้นอะไรรบกวนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย